สวัสดีครับพบกันอีกหนึ่งวัน ครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับนี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นะครับ วันนี้เราอยู่ที่นี่นะครับนี่ท่าเทียบเรือ และศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาล ตำบลบ้านเพนะครับ หรือนี่เรามาทำอะไร วันนี้เรามาส่งนักท่องเที่ยวนะครับ ข้าม เกาะเสม็ด ครับ ก็ประมาณนี้ หลังก็จะเป็นทะเลนะครับ ที่ร้านขายเสื้อผ้า ครับ ของขายเยอะแยะเลยครับ แล้วก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆ มาหลายคันอยู่นะครับวันนี้ รถตู้ก็มีฝั่งนู้นนะครับเกาะ ครับ มาหลายคันนะครับวันนี้ เดินไปเดินไป เดินไป พาเดินชมวิวทะเลสักหน่อยนะครับ ทะเล ทะเลกว้างไกล จริงแล้วเราไม่ได้ลงท่านี้นะครับเนี่ยเรามาจอดรถเลยครับท่าที่เราลงยังอยู่ ไกลนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ใครจะเล่นน้ำทะเลมาได้นะครับ เกาะเสม็ด ระยอง ครับ ครับ แล้วก็จะเป็นท่าเรือนะครับ ครับ ถ้าใครสนใจ อยาก เที่ยวที่ เกาะเสม็ดนะครับ มาครับ เชิญได้ครับ โอ้ ไกลๆนู่นครับเกาะครับโน่นครับไกลมาก นั่งเรือประมาณสิบนาทีถึงครับ ครับ นี่ก็ กำลังจะเตรียมเรือนะครับเพื่อรับนักท่องเที่ยวข้ามไปฝั่งเกาะนะครับ โอ้ก็ ดูครับ เจออะไร เจออะไร เจออะไรไหมครับ ใหญ่ เจออะไร ครับเจออะไรไหมครับ แต่หอยนางรมนะครับ อืม หอยนางรม ไกลครับ เที่ยวเยอะมากครับ นี่ครับ ทีมงานรถตู้ รถทัวร์อยู่ด้านบน ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ กับของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ